พี่อีฟแกเจ็บแขนหรือเปล่าอ่ะ
เจ็บมากเลยอะดูเซดูแผลเซ
แกไปโดนอะไรมา
โดนโต๊ะม้าหินอ่ะ
แก เราต้องทวิตไปบอกกี่ประเทศที่เราซื้อม้าหินไปให้เขาอะว่ามันจะต้องมีอุบัติเหตุอย่างนี้นะเว้ยไม่งั้นทุกคนก็จะเจ็บอีกมากมายนะเว้ยแก
ว่า ฉันต้องทวิตใช่ไหม
ฉันต้องทวิตแกต้องทวิต
ต้องทั่วโลกที่เราแบบให้ไปเลยอะเนาะจน
ใช่เฮ้ยฉันว่าเราสั่งประธานาธิบดีแต่ละประเทศปะ
ว่า
ให้เขาระมัดระวังม้าหินที่เราซื้อบริจาคประเทศเขาอะ
เลอะ เลอะ
อ๋อ แป๊บหนึ่งแก
เฮ้ยพวกแกเลอะเทอะไปปะ
แต่เรามองไม่เห็นอะได้เราต้องทวิตไปแบบทั่วโลกเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุแม้มันจะเล็กน้อยแต่ว่ามันก็แบบ
ได้
เป็นอุบัติเหตุอะแกแกเรียนจอปอมาที่แกแบบว่าจอปอเลยนะ
สปอวิชาที่แบบว่าความปลอดภัยอย่างเงี้ย
แกศึกษาเรื่องนี้ปะแกต้องวิจัยเลยนะ
ใช่ ฉันไม่อยากให้คนอีกตั้งกี่ล้านร้อยล้านคนต้องมาเจ็บเพราะว่าโดนโต๊ะม้าหินหนีบแขน
แกไม่เป็นไรฉันพอจะรู้จักองค์การนาซาเดี๋ยวฉันจะแบบ
ฉันไม่อยากให้เขาโง่เหมือนแกด้วย
เดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันจะให้องค์การนาซาทำประเด็นเรื่องนี้ว่าแบบเฮ้ยทำไมทำไมม้าหินถึงหนีบ
เฮ้ยฉันว่าไปองค์การอีบ้าดีปะพวกแก
นาซาดีกว่าแก
เฮ้ยตะกร้าหักกันสักพัก
ทำไม
ตะกร้าหวาย
เราจบประเด็นกันเพียงเท่านี้ดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
สงสารคนถอยรถคงหมั่น